ที่ตำบลห้วยยอดจำนวน 9 ราย ตำบลนาวง ตำบลในเตา และตำบลบางดี ตำบลละ 2 ราย ส่วนที่ตำบลเขาขาวและตำบลหนองช้างแล่น พบตำบลละ 1 รายนะครับ ที่อำเภอเมืองตรังจำนวน 18 ราย พบมากที่สุดที่ตำบลทับเที่ยงจำนวน 6 ราย ตำบลโคกหล่อ 5 ราย ตำบลบางรัก 3 ราย ตำบลควนปริง ตำบลน้ำผุด ตำบลบ้านควน และตำบลหนองตรุด ตำบลละ 1 รายนะครับ ที่อำเภอปะเหลียน 31 ราย พบมากที่สุดที่ตำบลทุ่งยาว 8 ราย รองลงมาเป็นตำบลท่าข้าม 7 ราย ตำบลสุโสและตำบลแหลมสอม ตำบลละ 5 ราย ตำบลท่าพญา 4 ราย และที่ตำบลบ้านนา 2 รายนะครับอำเภอนายง 6 ราย พบมากที่สุดที่ตำบลนาข้าวเสีย 4 ราย ตำบลโคกสะบ้าและตำบลช่อง ตำบลละ 1 ราย และสุดท้ายที่อำเภอกันตัง 31 ราย พบมากที่สุดที่ตำบลกันตังจำนวน 8 ราย ตำบลบ่อน้ำร้อน 7 ราย ตำบลบางเป้าและตำบลบางหมาก ตำบลละ 5 ราย ตำบลคลองลุ 3 ราย ตำบลคลองชีล้อม ตำบลควนธานี และตำบลบางสัก ตำบลละ 1 รายนะครับ โดยแยกตาม การสัมผัสและคลัสเตอร์ต่างๆ ดังต่อไปนี้นะครับ เรียนพี่น้องประชาชนซึ่งกำลังรับฟังอยู่นะครับ ว่าขณะนี้การแพร่ระบาดอยู่ในชุมชนและในบ้านเป็นสำคัญนะครับ โดยต้นตอของการระบาดแต่ละอำเภอมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ เช่นการแพร่ระบาดในเขตพื้นที่อำเภอกันตังเป็นพื้นที่เฉพาะ มีการแพร่ระบาดเริ่มต้นที่พื้นที่ตำบลกันตังใต้นะครับ และมีการแพร่ระบาดในพื้นที่ชุมชน ซึ่งมีชาวประมงอยู่ อาจจะมีการเดินทางมาจากจังหวัดอื่น เช่น พังงาและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เมื่อมาขึ้นท่าแล้วก็จะมีการแพร่ระบาดในเขตชุมชน ในขณะนี้ก็แพร่ระบาดเข้าสู่ในครัวเรือนและในชุมชนนะครับ เช่นเดียวกับที่อำเภอห้วยยอดมีการแพร่ระบาดโดยเชื่อมโยงจากพื้นที่อำเภอบางขันเข้าตลาดในเขตอำเภอห้วยยอด มีความสัมพันธ์บางส่วนกับวงพนันนะครับ และงานศพก็กระจายเข้าสู่ในเขตพื้นที่ชุมชนและในเขตบ้านครัวเรือนนะครับ เพราะในขณะนี้การเรียกชื่อคลัสเตอร์จะเป็นการแพร่กระจายในครัวเรือน จึงเรียกตามชื่อคลัสเตอร์นะครับ พี่น้องประชาชนจะได้เข้าใจว่าการไปมาหาสู่ในชุมชนในขณะนี้ เช่น การไปพูดคุย การร่วมกันรับประทานอาหารทั้งในงานศพซึ่งเป็นการฝ่าฝืนมาตรการคำสั่งของจังหวัดตรัง หรือรวมกระทั่งการที่ ลงตั้งวงเล่นพนันนะครับ ก็จะเป็นสาเหตุที่จะให้เกิดการแพร่ระบาดได้ จึงขอให้พี่น้องประชาชนได้รักษามาตรการตามคำสั่งจังหวัดตรังอย่างเคร่งครัดนะครับ โดยการสัมผัสในเขตพื้นที่อำเภอกันตังพบคลัสเตอร์ตำบลกันตังมากที่สุด 8 ราย โดยพบที่ชุมชนถนนกิตติคุณ ชุมชนถนนเขื่อนเพชร ชุมชนถนนค่ายพิทักษ์และชุมชนถนนรถไฟ 8 รายนะครับ ที่คลัสเตอร์ตำบลบ่อน้ำร้อน 7 ราย พบที่หมู่ 3 หมู่ 5 หมู่ 6 และหมู่ 9 คลัสเตอร์ตำบลบางเป้า 5 ราย พบที่หมู่ 1 หมู่ 4 หมู่ 6 และหมู่ 7 คลัสเตอร์ตำบลบางหมาก 5 ราย พบที่หมู่ 3 หมู่ 5 และหมู่ 6 ตำบลคลองลุพบ 3 รายที่หมู่ 2 ตำบลคลองชีล้อมหมู่ 4 1 ราย ตำบลควนธานีหมู่ 5 1 ราย และตำบลบางสักหมู่ 1 1 รายนะครับ ในเขตพื้นที่อำเภอปะเหลียน พบคลัสเตอร์ตำบลทุ่งยาว 9 ราย กระจายอยู่ที่หมู่ 4 และหมู่ 7 คลัสเตอร์ตำบลท่าข้าม 8 ราย อยู่ที่หมู่ 5 และหมู่ 6 ตำบลแหลม2 4 ราย พบที่หมู่ 2 และหมู่ 5 ตำบลสุโส4 ราย พบที่หมู่ 1 หมู่ 4 หมู่ 7 และหมู่ 8 หมู่ละ 1 ราย ตำบลท่าพญา 4 ราย พบที่หมู่ 2 หมู่ 3 และหมู่ 4 และที่ตำบลบ้านนา 2 ราย พบที่หมู่ 5 นะครับ ในเขตพื้นที่อำเภอห้วยยอดพบคลัสเตอร์ตำบลลำพูรา 10 ราย กระจายอยู่ที่หมู่ 2 และหมู่ 3 คลัสเตอร์ตำบลห้วยยอด 9 ราย อยู่ที่ชุมชนกวนอู ถนนชุมชน ถนนบนอุทิศ ถนนพิสารศรีมารักษ์และอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลห้วยยอดนะครับ ตำบลนาวง 2 ราย พบที่หมู่ 2 และหมู่ 5 หมู่ละ 1 ราย ตำบลในเตาหมู่ 4 พบ 2 ราย ตำบลบางดี 2 ราย พบที่หมู่ 9 และหมู่ 10 ตำบลหนองช้างแล่น 1 ราย พบที่หมู่ 6 ตำบลเขาขาว 1 ราย พบที่หมู่ 1 นะครับ ในเขตพื้นที่เมืองตรังพบคลัสเตอร์ตำบลทับเที่ยง อยู่ที่ชุมชนถนนพัทลุง ถนนรถไฟและเป็นผู้อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคอีก 2 ราย รวมแล้ว 6 รายนะครับ คลัสเตอร์ตำบลโคกหล่อ 5 ราย พบที่หมู่ 3 หมู่ 8 และหมู่ 12 คลัสเตอร์ตำบลบางรัก 3 ราย พบที่หมู่ 5 ตำบลควนปริง 1 ราย พบที่หมู่ 8 ตำบลน้ำผุดหมู่ 6 1 ราย ตำบลบ้านควนหมู่ 6 1 ราย และตำบลหนองตรุดหมู่ 3 1 รายนะครับ ในเขตพื้นที่อำเภอเขาวิเศษพบคลัสเตอร์ตำบลอ่าวตงในเขตหมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 4 หมู่ 9 และหมู่ 11 รวมทั้งสิ้น 10 ราย ตำบลวังมะปรางเหนือ 3 ราย พบที่หมู่ 1 และหมู่ 8 ตำบลท่าสะบ้า 3 ราย พบที่หมู่ 2 และหมู่ 9 ตำบลเขาวิเศษ 1 ราย พบที่หมู่ 5 นะครับ ในเขตพื้นที่อำเภอสิเกาพบคลัสเตอร์ตำบลไม้ฝาด 8 ราย กระจายอยู่ที่หมู่ 2 และหมู่ 6 ตำบลบ่อหิน 4 ราย พบที่หมู่ 1 หมู่ 4 และหมู่ 8 ตำบลกะลาเสหมู่ 4 พบ 2 ราย ตำบลเขาไม้แก้ว 2 ราย พบที่หมู่ 1 และหมู่ 6 หมู่ละ 1 ราย ตำบลนาเมืองเพชรหมู่ 4 พบ 1 รายนะครับ ในเขตพื้นที่อำเภอย่านตาขาวพบคลัสเตอร์ตำบลหนองบ่อ ที่หมู่ 3 หมู่ 5 หมู่ 6 หมู่ละ 1 ราย รวมแล้ว 3 ราย คลัสเตอร์ตำบลในควน 3 ราย พบที่หมู่ 2 และหมู่ 9 ตำบลโพรงจระเข้พบ 2 รายที่หมู่ 1 และหมู่ 5 หมู่ละ 1 ราย ตำบลย่านตาขาว 2 ราย พบที่หมู่ 1 และหมู่ 3 หมู่ละ 1 ราย ตำบลนาชุมเห็ด 2 ราย พบที่หมู่ 2 และหมู่ 4 หมู่ละ 1 ราย ตำบลทุ่งค่ายพบทั้ง 2 รายที่หมู่ 7 และที่ตำบลทุ่งกระบือพบ 1 รายที่หมู่ 7 นะครับ ในเขตพื้นที่อำเภอรัศดาพบคลัสเตอร์ตำบลหนองบัว 5 ราย กระจายอยู่ที่หมู่ 1 หมู่ 3 หมู่ 5 และหมู่ 7 และคลัสเตอร์ตำบลควนเมา 1 ราย พบที่หมู่ 2 นะครับ ในเขตพื้นที่อำเภอนายงพบคลัสเตอร์ตำบลนาข้าวเสียเพิ่มเติมที่หมู่ 6 และหมู่ 8 รวมแล้ว 4 ราย คลัสเตอร์ตำบลโคกสะบ้า 1 ราย พบที่หมู่ 10 และที่ตำบลช่องพบ 1 รายที่หมู่ 4 นะครับ โดยแยกตามการสัมผัสแล้วในเขตพื้นที่อำเภอกันตังพบว่าในเขตตำบลกันตังนะครับ ทั้งชุมชนถนนรถไฟ ชุมชนถนนเขื่อนเพชร ชุมชนถนนค่ายพิทักษ์ และชุมชนถนนกิตติคุณเป็นการสัมผัสในชุมชนนะครับ ในเขตพื้นที่ตำบลบ่อน้ำร้อน เป็นการสัมผัสในชุมชนและการสัมผัสร่วมบ้านเท่าๆกันนะครับ ส่วนคลัสเตอร์ตำบลบางเป้าเป็นการสัมผัสในชุมชนเป็นหลัก เช่นเดียวกับในเขตพื้นที่อำเภอปะเหลียนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเป็นการสัมผัสในชุมชนทั้งในเขตตำบลทุ่งยาว ตำบลท่าข้าม ตำบลสุโสะและตำบลท่าพญานะครับ ในเขตพื้นที่อำเภอห้วยยอดนะครับที่ลำพูรามีพฤติกรรมเสี่ยงโดยพูดคุยกับผู้ป่วยยืนยันโดยไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนในหมู่ 2 ซึ่งปรากฏเป็นคลัสเตอร์ในวันนี้นะครับจึงขอเรียนย้ำพี่น้องประชาชนว่าแม้ท่านฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ครบ 2 เข็มแล้วการสวมหน้ากากอนามัยยังคงเป็นสิ่งจำเป็นซึ่งจังหวัดได้แนะนำท่านเสมอมาเพื่อป้องกันไม่ให้รับเชื้อโควิด -19 เข้าสู่ทางเดินหายใจนะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีผู้ที่อยู่ในพื้นที่ระบาดคือเขตเทศบาลตำบลห้วยยอดทั้งในชุมชนกวนอูถนนบุญอุทิศและถนนพิสารศรีมารักษ์นะครับเป็นการรับเชื้อในชุมชนส่วนในเขตพื้นที่ตำบลในเตาตำบลบางดีและตำบลหนองช้างแล่นเป็นการสัมผัสร่วมบ้านนะครับ ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองตรังคลัสเตอร์ตำบลโคกหล่อและคลัสเตอร์ตำบลทับเที่ยงเป็นการสัมผัสในชุมชนทั้งสิ้นนะครับเรียนย้ำพี่น้องประชาชนว่าการไปมาหาสู่ระหว่างกันในชุมชนทั้งการพูดคุยนะครับควรจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเว้นระยะห่าง 2 เมตรและหลีกเลี่ยงการอยู่ร่วมกันในพื้นที่ปิดเช่นห้องปรับอากาศนานกว่า 15 นาทีนะครับจะทำให้ท่านลดความเสี่ยงในการรับเชื้อโควิด -19 ทั้งนี้การรับประทานอาหารร่วมกันระหว่างบุคคลที่อยู่คนละครอบครัวยังถือเป็นความเสี่ยงซึ่งจังหวัดแนะนำให้งดงานเลี้ยงสังสรรค์นะครับทั้งงานเลี้ยงในพิธีบำเพ็ญกุศลศพในพิธีมงคลสมรสซึ่งได้เป็นข้อห้ามตามคำสั่งจังหวัดตรังนะครับนอกจากนี้ในเขตพื้นที่อำเภอวังวิเศษพบการสัมผัสร่วมบ้านเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตพื้นที่ตำบลอ่าวตงทั้งหมู่ 1 หมู่ 4 และหมู่ 9 นะครับในขณะที่การติดเชื้อที่ตำบลท่าสะบ้าเป็นการสัมผัสในชุมชนนะครับที่ตำบลไม้ฝาดพบการสัมผัสร่วมบ้านถึง 5 รายนะครับนอกจากนี้เป็นการสัมผัสโดยพูดคุยกับผู้ป่วยยืนยันอีก 3 รายที่ตำบลบ่อหินมีลักษณะเช่นเดียวกันนะครับเป็นการพูดคุยกับผู้ป่วยยืนยันนะครับในเขตพื้นที่อำเภอย่านตาขาวเป็นการสัมผัสทั้งในที่ทำงานนะครับและการสัมผัสในชุมชนและการสัมผัสร่วมบ้านใกล้เคียงกันนะครับในเขตพื้นที่อำเภอรัศดานะครับเป็นการสัมผัสในชุมชนเป็นส่วนใหญ่มีการสัมผัสในที่ทำงาน 2 รายเช่นเดียวกับในเขตพื้นที่อำเภอนายงนะครับทั้งคลัสเตอร์ตำบลนาข้าวเสียตำบลโคกสะบ้าและตำบลช่องนะครับเป็นการสัมผัสในชุมชนเป็นส่วนใหญ่นะครับโดยสรุป 168 รายในการติดเชื้อวันนี้พบเป็นการสัมผัสในชุมชนมากที่สุด 79 รายคิดเป็น 47% ใกล้เคียงกับตัวเลขเมื่อวานนี้นะครับ 2 วันมานี้ครึ่งหนึ่งของผู้ติดเชื้อเป็นการสัมผัสในชุมชนจึงเรียนย้ำพี่น้องประชาชนตามมาตรการป้องกันโควิด -19 แบบครอบจักรวาลนะครับทุกคนมีโอกาสแพร่เชื้อมาสู่ท่านการสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือเป็นประจำและแยกของใช้ส่วนตัวล้างบริเวณที่สัมผัสนะครับเช่นโต๊ะลูกบิดราวบันไดเป็นประจำและตรวจ ATK เมื่อสงสัยว่าติดเชื้อโควิด -19 หรือสัมผัสผู้ติดเชื้อจะทำให้ท่านสามารถรู้การติดเชื้อได้เร็วและได้รับยาป้องกันไม่ให้มีภาวะแทรกซ้อนได้อย่างรวดเร็วนะครับ นับจนถึงวันนี้เวลา 11 นาฬิกาจังหวัดตรังได้ตรวจหาผู้ติดเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธี RT-PCR ไปแล้วทั้งสิ้น 19,895 ราย พบผู้ติดเชื้อ 13,274 ราย คิดเป็นอัตราการตรวจพบเชื้อ 12.07% นะครับ เปอร์เซ็นต์นี้เพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากการตรวจ RT-PCR ในปัจจุบันจะเป็นการยืนยันจากผู้ที่ตรวจ ATK นะครับ ผู้ที่รับการตรวจส่วนใหญ่จึงได้รับผลเป็นบวก เปอร์เซ็นต์การตรวจพบเชื้อจึงมากขึ้นนะครับ ในขณะที่การค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 63,620 ราย พบผู้ติดเชื้อ 7,434 ราย คิดเป็นอัตราการตรวจพบเชื้อในกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 11.68% นะครับ อัตรานี้คงยังอยู่ระดับนี้เนื่องจากในปัจจุบันการค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจะใช้วิธีการตรวจ ATK เป็นหลักนะครับ เพราะการตรวจยืนยันด้วยวิธี RT-PCR จะทำให้เปอร์เซ็นต์ยังคงอยู่สูงในระดับนี้ เนื่องจากว่าการตรวจในปัจจุบันจะยืนยันจากการตรวจ ATK เท่านั้นนะครับ โดยในวันนี้มีการสวอปไปทั้งสิ้น 297 ราย มากที่สุดเป็นกลุ่มผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรค ทั้งกลุ่มที่มีอาการไข้หวัดนะครับ หรือมีอาการปอดอักเสบ รวมแล้วทั้งสิ้น 114 ราย รองลงมาเป็นกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 79 ราย กลุ่มอื่นๆ เช่นผู้เดินทาง 69 ราย ตรวจคัดกรองก่อนผ่าตัด 30 ราย ทั้ง 297 ราย รอการรายงานผลในวันพรุ่งนี้ และไม่มีผลตรวจ RT-PCR ซึ่งค้างอยู่ในห้องปฏิบัติการนะครับ ในวันนี้โดยสรุปจากการรอผลการตรวจเมื่อวาน 327 รายนะครับ พบเป็นผลบวกยืนยัน 168 ราย คิดเป็นอัตราการตรวจพบเชื้อ 51.38% ด้วยวิธี RT-PCR นะครับ ในขณะที่การค้นหาทั้งการค้นหาเชิงรุก การค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูง และการตรวจผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคด้วยวิธี ATK ทั้งสิ้นเมื่อวานนี้ 1,955 รายนะครับ พบผู้ติดเชื้อ 194 ราย คิดเป็นอัตราการตรวจพบเชื้อ 9.92% อัตรานี้ดีขึ้นนะครับ จากก่อนหน้านี้อยู่ที่ประมาณ 11-12% นะครับ เมื่อลดลงอย่างนี้แปลว่าความร่วมมือของพี่น้องประชาชนในการสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างรวมทั้งการปฏิบัติตามคำสั่งของจังหวัดตรัง เช่นการงดการสังสรรค์ในงานเลี้ยง หรือการงดการรับประทานอาหารร่วมกันในงานเลี้ยงพิธีบำเพ็ญกุศลศพได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับ จึงทำให้ตัวเลขการพบผู้ติดเชื้อลดลงโดยลำดับนะครับ ทั้งนี้ยังคงต้องรักษามาตรการนี้ต่อเนื่องอีกประมาณ 1-2 เดือนนะครับ จะทำให้การแพร่ระบาดของจังหวัดตรังอยู่ในภาวะที่ควบคุมได้ ซึ่งจะสอดรับกับการเปิดการท่องเที่ยว เปิดเศรษฐกิจและสังคมของจังหวัดตรังต่อไปนะครับ นับจนถึงวันนี้เวลา 12:13 น.ตามระบบหมอพร้อมได้รายงานการฉีดวัคซีนของจังหวัดตรัง ครอบคลุมประชากรไปแล้ว 49,581 คน คิดเป็น 62.09% นะครับ ทั้งนี้เหลือประมาณ 50,000 คนนะครับ ที่จะต้องฉีดวัคซีนก่อนถึงวันที่ 21 พฤศจิกายน จะทำให้จังหวัดตรังบรรลุเป้าหมายการฉีดวัคซีน 70% ก่อนการเปิดการท่องเที่ยวนะครับ ทั้งนี้การฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 เพิ่มสูงขึ้นโดยลำดับนะครับ วันนี้ครอบคลุมประชากรไปแล้ว 9,327 คน คิดเป็น 46.89% นะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนซึ่งมีกำหนดนัดหมายรับวัคซีนเข็ม 2 เข้ารับวัคซีนตามนัดหมายของสถานพยาบาลนะครับ โดยในวันนี้มีการฉีดวัคซีนบูสเตอร์ในกลุ่มครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มข้าราชการตำรวจ ด่านหน้ารวมทั้งพี่น้องอสมจำนวนประมาณ 2,000 คนที่ห้างโรบินสันนะครับ และมีการกระจายวัคซีนเข็มที่ 3 ไฟเซอร์ในอำเภอต่างๆ เพื่อฉีดให้กับพี่น้องอสมจนครบในกลุ่มผู้ที่ฉีดวัคซีนซีโนแวคครบ 2 เข็มนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ จะมีการประกาศ QR Code ให้พี่น้องประชาชนที่ฉีดวัคซีนซีโนแวคครบ 2 เข็มนะครับ ได้ลงทะเบียนเพื่อแจ้งความประสงค์เข้ารับวัคซีนเข็มที่ 3 จะเป็นวัคซีนไฟเซอร์นะครับ ในสัปดาห์หน้าคือวันที่ 23-24 พฤศจิกายนนะครับ ก็ขอให้ท่านได้ลงทะเบียนติดต่อจากสถานพยาบาลคือโรงพยาบาลตรังนะครับ การฉีดทั้งหมดวัคซีนบูสเตอร์ในวันที่ 23 และ 24 พฤศจิกายนจะฉีดที่ห้างโรบินสันทั้งหมดนะครับพันขอให้พี่น้องประชาชนซึ่งฉีดซีโนแวคครบ 2 เข็มนะครับ เข้าลงทะเบียนก่อน ส่วนพี่น้องประชาชนซึ่งฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มจะอยู่ในลำดับต่อไปจะมีประกาศจากศบคจังหวัดตรังเมื่อการฉีดวัคซีนได้ถึงเวลาของท่านแล้วนะครับพันขอให้พี่น้องประชาชนได้รอคอย QR Code และลงทะเบียนหลังจากที่โรงพยาบาลตรังได้ประกาศ QR Code อันนี้เรียนว่าทั้งจังหวัดตรังนะครับพันจากการสำรวจในระบบหมอพร้อมขณะนี้มีพี่น้องประชาชนซึ่งฉีดซิโนแวคครบ 2 เข็มแล้วตั้งแต่เดือนกรกฎาคมขึ้นไปนะครับ มีอยู่เหลืออยู่ประมาณ 5,929 คน ซึ่งไม่ได้เป็นบุคลากรด่านหน้านะครับ กลุ่มนี้ก็จะได้รับวัคซีนในวันที่ 23 และ 24 พฤศจิกายนนี้นะครับ อันนี้เป็นความคืบหน้าซึ่งรายงานให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับ ก่อนที่จะสรุปประเด็นการแถลงข่าวนะครับ ผมจะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้สอบถามแทนพี่น้องประชาชนซึ่งกำลังรับฟังอยู่นะครับ
มีฝากถามมานะคะว่าอยากทราบว่าวัคซีนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยค่ะเป็นวัคซีนอะไรแล้วก็มีกลุ่มเป้าหมายที่จะฉีดเวลาที่จะฉีดในช่วงไหนอะค่ะ
หมายถึงเข็มที่ 1 ใช่ไหมครับ
เป็นวัคซีนที่จะเข้ามา
วัคซีนตอนนี้วัคซีนเข็มที่ 1 ที่ยังมีอยู่ในจังหวัดตรังคือวัคซีนซีโนแวคนะครับซีโนแวคสูตรนี้ก็จะเป็นซีโนแวคเข็มที่1แอสตราเซเนกาเข็มที่2นะครับเพราะซีโนแวคเข็มที่ 1 ขณะนี้ก็จะมีการกระจายไปยังรพสตนะครับ ในวันนี้ก็มีการดำเนินการฉีดในหลายพื้นที่ จึงขอให้พี่น้องประชาชนซึ่งอาจจะเป็นผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง หรืออาจจะเป็นผู้สูงอายุหรือผู้ที่เดินทางมารับวัคซีนลำบากนะครับ ได้แจ้งความจำนงของท่านในการรับวัคซีนที่รพสตทุกแห่งรวมทั้งพี่น้องอสมนะครับ จะมีการบริการฉีดวัคซีนโดยทีมพยาบาลเคลื่อนที่ไปฉีดที่บ้านของท่านนะครับ หรือมีการตั้งจุดฉีดที่สถานีอนามัยนะครับท่านจะได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 แล้วก็อีก 1 เดือนจะได้รับวัคซีนเข็มที่2นะครับ ในสูตรปัจจุบันนี้ที่ฉีดซีโนแวคเข็ม 1 และแอสตราเข็มที่ 2 นี้จะครบการบูสเตอร์เข็มที่ 3 เมื่อครบกำหนดหลังเข็ม 2 6 เดือนนะครับจำง่ายๆว่าพี่น้องประชาชนซึ่งฉีดแอสตราเซเนกา ครบ 2 เข็ม หรือแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่ 2 ก็ตามนะครับ สูตรนี้จะฉีด booster เมื่อครบ 6 เดือนหลังฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 นะครับ เพราะการ booster ในขณะนี้ในจังหวัดตรังจะ booster ในกลุ่มที่ได้รับวัคซีนชิโนแวค2 เข็มนะครับ ครบส่วนใหญ่ก็จะเป็นเดือนกรกฎาคมที่ยังเหลืออยู่ 5,929 คน ให้ติดตามลงทะเบียนได้ตาม QR Code จากโรงพยาบาลตรังนะครับ ส่วนพี่น้องประชาชนซึ่งฉีดซิโนฟาร์มของอบจ.ฉีดซิโนฟาร์มของเทศบาลนครตรัง หรือกลุ่มของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตรังนะครับ จะมีโอกาสเปิดให้ลงทะเบียนในรอบถัดไปนะครับ
ค่ะคุณหมอคะสถานการณ์ต่างๆในตลาดของบ้านเราตอนนี้ดีขึ้นไหมคะ
ครับสถานการณ์ในตลาดดีขึ้นโดยลำดับนะครับ ส่วนหนึ่งเราจะเห็นจากผลการตรวจเฝ้าระวัง ATK นะครับ ตามรายงานที่เข้ามาเนี่ยพบว่าการพบผลบวกจะพบ 1 รายหรือ 2 รายเท่านั้นนะครับ จากการตรวจประมาณ 300-400 ราย เพราะมาตรการตามคำสั่งของจังหวัดตรังที่มีการตรวจ ATK ในกลุ่มแม่ค้า เพื่อสร้างความมั่นใจให้พี่น้องประชาชนในการเข้าใช้บริการที่ตลาดนี่ถือว่าดีขึ้นนะครับ ส่วนการรายงานการตรวจตลาดทั้งส่วนของนายอำเภอและปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ที่เข้าตรวจตามตลาดต่างๆที่รายงานตรงต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ก็พบว่าพี่น้องประชาชนได้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะครับ ทั้งการสวมหน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่าง รวมทั้งการปฏิบัติของแม่ค้า เช่นสวมหน้ากากอนามัย ติดป้ายว่าตรวจ ATK เป็นลบ และการใส่ถุงมือนะครับ ทั้งนี้หากพี่น้องประชาชนพบว่าบริเวณใดหรือตลาดใดที่ไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรการคำสั่งจังหวัดตรัง ขอให้ท่านแจ้งโดยตรงที่ศูนย์ดำรงธรรม หรือที่ในอำเภอทุกอำเภอนะครับ เพื่อจะได้มีการกวดขันให้ปฏิบัติตามมาตรการ ซึ่งจะช่วยป้องกันการแพร่กระจายของโควิด -19 นะครับ เรียนย้ำว่าตลาดเป็นพื้นที่สำคัญ เป็นพื้นที่เสี่ยงที่พี่น้องประชาชนไปใช้บริการเป็นจำนวนมาก หากมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในตลาดจะทำให้สถานการณ์ในจังหวัดตรังเพิ่มสูงขึ้นได้นะครับ เรียนย้ำพี่น้องประชาชนว่านอกจากปฏิบัติตามมาตรการแล้วท่านต้องช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับจังหวัดด้วยครับ
มีฝากถามมาว่า งานลอยกระทงตกลงจัดได้ไหมคะ
ครับตามมาตรการที่กระทรวงวัฒนธรรมได้ประกาศนะครับ ก็มีแนวทางมา ซึ่งพรุ่งนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อนะครับ ก็จะได้เข้าพิจารณาแนวทางนี้เป็นแนวทางกลางของจังหวัดตรังต่อไปนะครับ แต่อย่างที่ผมเรียนย้ำพี่น้องประชาชนว่าแนวทางการลอยกระทงถ้าเรารักษามาตรการ เช่น การสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาในผู้ที่เข้าร่วมงาน หลีกเลี่ยงการเข้าไปร่วมงานอย่างหนาแน่น มีการเว้นระยะห่างไม่แออัดนะครับ แล้วก็ล้างมือหลังจากที่มีการสัมผัสแล้ว ไม่รับประทานอาหารร่วมกันนะครับ เพราะการซื้อขายอาหารทั้งหลายท่านซื้อแล้วกลับไปรับประทานที่บ้าน ไม่เปิดหน้ากากรับประทานในขณะที่ร่วมพิธีลอยกระทง ก็จะทำให้เราสามารถสืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของไทยได้ แต่ยังป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ได้นะครับ นี่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันในภาวะที่มีโรคติดเชื้อนะครับ จึงเรียนย้ำพี่น้องประชาชนว่าพรุ่งนี้หลังจากการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อ จะได้มีการกำหนดแนวทางส่วนนี้ และประกาศให้พี่น้องประชาชนทราบในส่วนของจังหวัดตรังครับ
คุณหมอคะเราต้องเตรียมชุด ATK ไว้สำหรับช่วงเปิดเทอมไหมคะ
ใช่ครับ โรงเรียนจะเป็นหนึ่งใน6กลุ่มเป้าหมายนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบที่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังใช้ตัวย่อว่า 5 รอนะครับ ก็คือโรงเรียน โรงงานนะครับ แล้วก็ร้านอาหารนะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่จะต้องมีการตรวจเฝ้าระวัง ATK รวมทั้งที่โรงพยาบาลนะครับ อันเราจะเห็นว่าขณะนี้ทุกโรงพยาบาลก็จะมีการสุ่มตรวจเจ้าหน้าที่นะครับ เป็นประจำทุกสัปดาห์เช่นเดียวกับแม่ค้าในตลาด หรือว่าพนักงานในโรงงาน เมื่อมีการเปิดภาคเรียนแล้ว ก็จะมีการตรวจเฝ้าระวัง แล้วก็มีการตรวจในกลุ่มที่มีอาการนะครับบรรชุด ATK ส่วนนี้ก็จะได้มีการพูดคุยในคณะกรรมการโรคติดต่อในการจัดเตรียมเพื่อรองรับการเปิดภาคเรียน ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นเดือนธันวาคมถ้าสถานการณ์ในจังหวัดตรังดีขึ้นครับ มีคำถามอื่นไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับ ผมเรียนย้ำประเด็นสำคัญให้พี่น้องประชาชนดังต่อไปนี้นะครับ ประเด็นแรกนะครับ เราจำเป็นจะต้องค้นหาผู้ติดเชื้อผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่กักตัวอยู่ตามมาตรการนะครับ โดยการแยกผู้ที่ติดเชื้อออกมาเข้ารับการรักษาเพื่อไม่มีการกระจายของเชื้อต่อไป กลุ่มนี้เราใช้วิธีการตรวจ ATK เป็นหลักนะครับงั้นกลุ่มเป้าหมายที่ 1 คือใครที่มีอาการไข้หวัดนะครับ ไข้ไอเจ็บคอ หายใจ เหนื่อย มีอาการจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รับรสรวมทั้งมีอาการถ่ายเหลวนะครับ กลุ่มนี้ท่านสามารถขอเข้ารับตรวจโควิด -19 ด้วยวิธี ATK ที่รพสต.หรืออนามัยใกล้บ้าน หรือโรงพยาบาลชุมชน หรือโรงพยาบาลทุกแห่งนะครับ อันที่ 2 ผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงกับท่าน กรณีที่ท่านเป็นผลบวกแล้ว ผู้ที่สัมผัสร่วมบ้าน สัมผัสร่วมที่ทำงานในห้องเดียวกัน หรือเคยรับประทานอาหารร่วมกันใน 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา รวมทั้งนั่งรถคันเดียวกัน 4 กลุ่มนี้ถือเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงควรได้รับการตรวจด้วยวิธี ATK นะครับ นับจากวันสัมผัสไปแล้ว 7 วันนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องตรวจทันที แต่ท่านต้องกักตัวตามมาตรการของจังหวัดตรัง 14 วันนะครับท่านผู้สัมผัสเสี่ยงสูงต้องมีการกักกัน 14 วันนะครับ นอกจากนี้จะมีการตรวจเฝ้าระวังทั้งในตลาด ในโรงงาน ในร้านอาหาร ในโรงพยาบาล ในโรงเรียน ตามมาตรการการตรวจเชิงรุกของจังหวัดต่อไป กลุ่มนี้จะเป็นการตรวจด้วยวิธี ATK เป็นหลักนะครับ เมื่อ ATK เป็นผลบวกมาตรการข้อที่ 2 คือจะได้รับยาฟาวิพิราเวียทันทีนะครับ นอกจากนี้เมื่อการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะครับคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณจำนวน 500 ล้านบาทนะครับ ในการจัดซื้อยาโมนูพิราเวียนะครับ ซึ่งมีประสิทธิผลในการป้องกันโควิด -19 ไม่ให้ลงปอด ลดการรักษาในโรงพยาบาล ลดการเสียชีวิตของพี่น้องประชาชนได้นะครับเพราะประสิทธิภาพของยาที่เพิ่มสูงขึ้นจากการจัดซื้อที่จะมีมาในประเทศใน 1-2 เดือนข้างหน้านี้ จะทำให้ตัดตอนการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ดียิ่งขึ้นกว่ายาฟาวิพิราเวียนะครับ เพราะในขณะนี้ใครที่ตรวจพบเป็นผลบวกด้วยยาด้วย ATK จะได้รับยาฟาวิพิราเวียทันทีใน 24 ชั่วโมงนะครับ กรณีที่ท่านไม่ได้ยาหรือมีความขัดข้องประการใดก็ตาม ให้ติดต่อที่ call center ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรัง ที่หมายเลข 90 650ถึง2นะครับ 3 หมายเลขนะครับ 650 651 652 นะครับ เลขลงท้าย 3 ตัว นอกจากนี้แล้วมาตรการข้อที่ 3 นะครับ คือการฉีดวัคซีนในขณะนี้เราก็จะเปิดการฉีดวัคซีนที่รพสต.มากขึ้น เป็นการฉีดเชิงรุกในชุมชนทำให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงวัคซีนมากขึ้น ซึ่งเป้าหมายของจังหวัดตรังจะพยายามทำให้ได้ 70% ก่อนวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้นะครับ ขณะนี้ยังมีช่องว่างอยู่ประมาณ 50,000 โดสนะครับ ซึ่งเรามีวัคซีนแล้วแต่ว่าก็จะมีการระดมฉีดวัคซีนให้ถึงเป้าหมายโดยเร็วที่สุดนะครับ ถัดมาคือความร่วมมือ ตามมาตรการของจังหวัดตรังนะครับ พี่น้องประชาชนต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่อออกนอกเคหสถาน ใครที่ไปนอกบ้านมาเจอคนเป็นจำนวนมากเมื่อเข้าบ้านแล้ว ท่านยังต้องสวมหน้ากากอนามัยเพื่อปกป้องคนในบ้านของท่านด้วยนะครับ นอกจากนี้การรวมตัวตามสถานที่ชุมชนต่างๆนะครับ ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเพณีทอดกฐิน ประเพณีลอยกระทง ซึ่งจะมีในไม่กี่วันข้างหน้า ก็จะต้องรักษามาตรการส่วนนี้อย่างเคร่งครัด เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับ หากสถานการณ์ของจังหวัดตรังดีขึ้น กำหนดการเดิมที่เราจะเปิดจังหวัดตรังเพื่อรองรับการท่องเที่ยวในเดือนธันวาคม รวมทั้งการเปิดภาคการศึกษาในห้องเรียนก็มีความเป็นไปได้นะครับ จึงขอให้พี่น้องประชาชนได้ปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้นะครับ เพื่อให้จังหวัดตรังมีการแพร่ระบาดที่ลดลงและสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับ ถ้าไม่มีประเด็นอื่นเพิ่มเติมนะครับ พรุ่งนี้เวลา 14:15 น.พบกับการแถลงข่าวของศบคจังหวัดตรังได้ในเวลาเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้ผมนายแพทย์ตุลการมักคุ้น นายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลตรังในฐานะโฆษกศบคจังหวัดตรัง ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ